ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับสาวหนองคาย Channel ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าความฝันสู่ฟังเนาะค่ะ ว่าฝันอิหยังแหน่เนาะค่ะ ตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนาะค่ะ ก็ฝันดีอยู่ค่ะ ยอมรับค่ะ ฝันว่าเนาะค่ะ ฝันแรกเนาะค่ะ ฝันว่าแฟนนอนอยู่เนาะค่ะ ไปบ้านพ่อเนาะค่ะ ไปบ้านพ่อแล้วแฟนนอนอยู่ ตอนแรกแอดก็นอนนำกันล่ะค่ะ นอนนำกันแล้วบัดเทื่อนี้นะ แต่ว่าแอดหั้นตื่นก่อน แฟนหั้นยังบ่ทันได้ตื่นค่ะ แล้วบัดเทื่อนี้ แอดก็เลยมองไปทางอันนั้นของแฟนเนาะค่ะ แล้วบัดเทื่อนี้ก็เลยเอามือไปจับเนาะค่ะ ก่อนที่จะเอามือไปจับหั้นมันก็ใหญ่เนาะค่ะ มันใหญ่ขึ้น มันบวมเนาะค่ะ มันบวม บัดเทื่อนี้ก็เลยมันบวมขึ้น มันใหญ่ขึ้นเนาะค่ะ แอดก็เลยเอามือไปจับ ไปจับเนาะค่ะ ไปจับได้สักพัก ในความฝันแอดก็เลยว่า ก็เลยว่า ฮ้วย สิบ่แม่น 50 51 15 16 บ่ค่ะ แอดก็ตีว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะ แล้วบัดเทื่อนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นเนาะค่ะ เพราะว่าลูกร้องเนาะค่ะ แล้วก็มาได้หลายเติบเนาะค่ะ หลังปีใหม่มาได้หลายเติบ กลับมาที่เดิมเนาะค่ะ กลับมาหม้องเฮ็ดทำงานที่เดิมเนาะค่ะ ค่ะ แล้วบัดเทื่อนี้ก็เลยฝันว่าเจ้าของไปสถานที่ตรงใดสักแห่งหนึ่งเนาะค่ะ แล้วหม้องนั้นก็บ่รู้จัก แต่ว่าก็น่าสิเป็นพื้นที่ในเมืองเนาะค่ะ เป็นพื้นที่ในเมืองอยู่ดอก มันสิเป็นโนนลงเนาะค่ะ คันว่าบ้านแอดสิอยู่ต่ำ คันว่าบ้านแอดอยู่ต่ำ แอดก็ทางขึ้นบ้านก็โค้งเนาะค่ะ ก็โค้งอยู่ค่ะ ก็เป็นโนน โนนลง มันเหมือนกับคล้ายๆเป็นทางโค้งเนาะค่ะ เป็นทางโค้งเนาะค่ะ ทางโค้งลงเนาะค่ะ เป็นทางโค้งลงเนาะค่ะ คือจั่งอยู่ในป่า ขึ้นเขาขึ้นป่าเนาะค่ะ เป็นทางโค้งแล้วลงมา แล้วบัดเทื่อนี้ก็มี แอดก็ไปหาผู้หญิงสองคน บ่รู้ว่าผู้หญิงสองคนฝาแฝดหั้นเป็นไผเนาะค่ะ เป็นไผบ่รู้ เขาน่าสิ เขาก็เป็นแฝดกันแหละค่ะ คันว่าเอื้อยก็บ่แม่นเอื้อย คันว่าน้องก็บ่แม่นน้อง คันว่าหมู่ก็บ่แม่นหมู่เนาะค่ะ ค่ะ ก็เป็นไผบ่รู้เนาะค่ะ ผู้หญิงสองคนหั้นก็ในความฝันก็คือรู้จักกันนี่แหละค่ะ ค่ะ แล้วบัดเทื่อนี้สักพักแอดก็เลยกลับมาบ้านเนาะค่ะ จูงลูกย่างกลับมาบ้าน แล้วบัดเทื่อนี้นะ กลับมาก็เลยอุ้มลูกนอนเนาะค่ะ อุ้มลูกแล้วก็นอนเนาะค่ะ แล้วบัดสักพักแฟนก็มาเนาะค่ะ แต่ว่าหน้าตาในความฝันแฟนบ่แม่นหน้าตาจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะ บ่แม่นหน้าตาคนปัจจุบันเนาะค่ะ ค่ะ แล้วบัดเทื่อนี้ แอดก็เลยลุกขึ้นมายืนกินไก่ก่อนเนาะค่ะ ตอนแรกยืนก่อนแล้วบัดทีนี้ไก่ตก ไก่ตกเนาะค่ะ ก็เลยนั่งลง นั่งลงแล้วทีนี้ก็เลยเก็บไก่ขึ้นมาเนาะค่ะ ก็กินอยู่เนาะค่ะ ตอนยืนหั้นก็กินอยู่เนาะค่ะ บัดนี้พอไก่ตก ไก่ตกก็เลยนั่งเก็บ นั่งเก็บ แต่บ่ ในความฝันจำบ่ได้เนาะค่ะว่าได้กินบ่เนาะค่ะ ได้กินบ่เนาะค่ะในความฝันค่ะ แล้วบัดทีนี้นะ แอดก็เลยเก็บแล้วบัดทีนี้ก็เลยเว้าว่า ฮ้วย 95มันสิบ่มาล่างบ่ 9559เนาะค่ะ 9559มันสิบ่มาล่างบ่ ตอนแรกว่าคำว่า 95ก่อนเนาะค่ะ 95มันสิบ่มาล่างบ่ว่าค่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้ก็เลยในความฝันหั้นเว้ากับเจ้าของเนาะค่ะ เว้ากับเจ้าของว่า ฮ้วย ก็สิบ่กลับแหน่บ่ ฮ้วย กลับก็กลับแหล้ว 9559 ตั่ว ก็เลยว่าจั่งซี้ค่ะ 9559 บัดทีนี้พอจับลงสักพักเนาะค่ะ แฟนก็อุ้มลูก อุ้มลูกสักพักผู้หญิงสองคนฝาแฝดหั้นก็ย่างมาหาเนาะค่ะ เดินมาหาฮอดห้องเนาะค่ะ เดินมาหาฮอดห้องคุยอิหยังกันบ่รู้เนาะค่ะ คันว่าสิตีจากอันนี้เนาะค่ะ ก็ต้องมี 7 มี 1 มี 4 มี 5 มี 6เนาะค่ะ มี 9 แล้วก็มี 2เนาะค่ะ คันว่าตีเอาเนาะค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาลงไว้ให้เนาะค่ะในคลิปเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เนาะค่ะก็เป็นคลิปที่คิดว่าตั้งแต่หลังปีใหม่มาก็คือเป็นฝันดีเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝันว่าได้กินขนมพร้อมเนาะค่ะ หลังจากที่ได้กินไก่เนาะค่ะ มื้อต่อมาก็มาฝันว่าเจ้าของได้กินขนมเนาะค่ะ ค่ะ แล้วก็มาเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ก็มาฝันว่าไอ้นี่ สองผัวเมียคู่หนึ่งเนาะค่ะ กำลังสิขี่รถออกไปไสบุเนาะค่ะ กำลังสิขี่รถออกไปไสบุ แล้วบัดทีนี้เขาเจ้าก็เลยคุยกันว่า เจ้าซื้อแล้วบ่เลข เจ้าได้แล้วบ่ว่าซั้น บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าได้แล้ว ได้แล้ว เจ้าซื้อตัวใดล่ะ 15 ก็ซื้อไอ้ที่ว่าเพิ่นเอา ที่ว่าได้มาที่เก็บมานี่ล่ะว่าซั้นค่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วบัดทีนี้ที่เก็บได้หั้นล่ะ ซื้อตัวที่เก็บได้หั้นล่ะค่ะ บัดทีนี้สักพักเว้าบ่ได้เว้าอยู่พื้นดินธรรมดาเด้อค่ะ ตอนแรกก็เว้าอยู่พื้นดินธรรมดาก่อน บัดนี้ก็เลยขึ้น พากันปีนขึ้นไปอยู่กกไม้เนาะค่ะ ปีนเว้ากันอยู่เทิงกกไม้ แล้วบัดทีนี้น่ะก็เลยว่า ผู้ชายหั้นก็ถามผู้หญิงแหละค่ะคำถามเมื่อกี้นี้ก็เลยว่าเจ้าซื้อแล้วบ่เลขเจ้าหั้นซื้อแล้วข้อยซื้อ15บ่เอาบ่ได้แล้วเทวดาเอามาให้ว่าซั้นค่ะ15น่ะเพิ่นว่าบัดเทื่อนี้ผู้ชายก็เลยว่ามันสิบ่มา16 17บ่ว่าซั้นเพิ่นว่ามันสิบ่มา1 17บ่เลาว่าจั่งซี้ค่ะแต่ว่าสายตาหั้นเพิ่นแนมลงเพิ่นมองลงข้างล่างเด้อค่ะเพิ่นบ่ได้มองขึ้นเทิงเพิ่นบอกว่า17หั้นสิบ่ได้ลง17หั้นสิบ่มาบ่ว่าซั้นค่ะเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วบัดเทื่อนี้แอดก็เลยเว้าความฝันสู่เพิ่นฟังว่าแอดก็เลยเว้าความฝันเนาะที่ให้เพิ่นฟังว่าข้อยก็ได้อยู่ตัวเลขข้อยน่ะข้อยก็ฝันว่าข้อยไปจับอันนั้นผัวข้อยว่าซั้นมันใหญ่มันบวมคือปกติว่าซั้นก็เว้าคือจั่งซี้ล่ะค่ะเว้าคือจั่งตอนแรกฝันแรกที่แอดเว้าสู่ฟังว่ามันบวมมันบวมขึ้นมันไข้ขึ้นก็เลยเอามือไปจับเอาก็เลยตีว่า1516ค่ะก็เลยตี1516ค่ะก็สิว่า7 715 716อิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะค่ะก็ฝันจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะค่ะก็ฝันอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะก็เดี๋ยวสิเอาตัวเลขนะคะลงไว้ให้เนาะค่ะแล้วก็สิเอาแนวทางเนาะค่ะคลิปที่แล้วลงไว้ให้พร้อมเนาะค่ะค่ะสิเอาแนวทางคลิปที่แล้วลงไว้ให้พร้อมเนาะค่ะคันว่าสิเอาจากสมุดเนาะค่ะก็เพิ่นก็อันนี้เนาะค่ะก็มันก็หมุนแล้วเนาะค่ะแต่ว่ามามื้อเช้านี้เนาะค่ะก็เห็น0เห็น50เนาะค่ะเห็นคือจั่งเป็น50อยู่แขนเนาะค่ะก็เนาะค่ะเห็นเป็น50อยู่แขนแต่ว่าตอนนี้เนาะค่ะคือแบบบ่เห็นแล้วเนาะค่ะเป็นคือจั่งเส้นเลือดนี่แหมค่ะเส้นเลือดบางๆขึ้นมาเนาะค่ะบางๆจางๆคือจั่งหมึกปากกาจางนี่ล่ะค่ะ50เนาะค่ะค่ะขึ้นอยู่แขนจั่งใดก็เดี๋ยวสิตีตัวเลขไว้ให้เนาะค่ะเดี๋ยวสิตอนนี้ก็เดี๋ยวแอดสิเอาแนวทางเนาะค่ะให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ พิมพ์ ค่ะ แล้วก็มาเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าได้อยู่เนาะค่ะ ตอนแรกหั้นแอดว่าแอดมีเงินเนาะค่ะ มีเงินอยู่ 3,000 นี่แหละค่ะ 3,000 4,000 นี่แหละเนาะค่ะ แล้วบัดทีนี้แม่หั้นมีเงินหลายเนาะค่ะ มีเงินแบบเป็นปึกเลยเนาะค่ะ แล้วบัดทีนี้แอดก็เลยบอกว่า โอ้ คันแม่ไปเอาเงิน ขอเงินแม่จัก 1,000 ก่อนนะ ว่าซั้นค่ะ แม่ขอเงินแหน่เด้อ 1,000 1,000 หรือ 2,000 ก็ได้เนาะค่ะ แอดก็เลยเว้ากับแม่จั่งซี้เนาะค่ะ ในความฝัน แล้วบัดทีนี้แอดก็เลยเปิดประตูเนาะค่ะ ประตูห้องพ่อกับห้องแม่เนาะค่ะ บ้านนี่บักใหญ่บักกว้างเลยเนาะค่ะ คือจั่งมหาเศรษฐีเลยนะ บ้านใหญ่กว้าง ห้องน้ำนี่งาม ห้องน้ำนี่สิอยู่ชั้นสองเนาะค่ะ อยู่ชั้นสอง ขึ้นประตูงามไปห้องน้ำก่อนสิพ้อห้องน้ำสองหม้องเนาะค่ะ ห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนเนาะค่ะ ค่ะ ห้องน้ำแบบมีอ่างกลมๆ เนาะค่ะ แอดก็ลงไปอยู่ในอ่างเนาะค่ะ ค่ะ ลงไปอาบน้ำเล่นน้ำอยู่ในอ่าง คันสิให้ตีไปอีกเนาะค่ะ มันก็สิเป็นแบบฝันได้อยู่บ้านแบบอย่างอันนี้เนาะค่ะ คันว่าสิตีไปอีกเนาะค่ะ ฝันตีไปอีกนี่มันก็สิเป็นแบบ 07 เลยเนาะค่ะ 07 โอ่งนี่ก็ศูนย์ แอดก็เป็นเจ็ดเนาะค่ะ พี่สาวอีกศูนย์ อาจสิเป็น 072 ก็ได้เนาะค่ะ บ่ 072 ก็ 074 เนาะค่ะ ค่ะ บ่ซั้นก็ 407 เลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วบัดทีนี้เล่นน้ำเนาะค่ะ โอ่งเนาะค่ะ คันสิให้ตีอีกเป็นส่วนที่สองเนาะค่ะ ก็สิเป็น 0742 เนาะค่ะ สอง แล้วก็น้ำหนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวสิเอาลงไว้ให้เนาะค่ะ ก็เดี๋ยวตีไปก่อนเนาะค่ะ 74 72 เนาะค่ะ แล้วก็ 71 อีกเนาะค่ะ 42 อีกเนาะค่ะ อันนี้ก็คือฝัน 241 เนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็เดี๋ยวสิเอาลงมาให้เนาะค่ะ เพราะว่าคันให้เบิ่งจั่งซี้ คันว่าให้เบิ่งในสมุดเนาะค่ะ มันก็สิเป็นไปอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่ากล้องก็บ่ดีเนาะค่ะ บ่ทันได้เซ็ตกล้องเลยเนาะค่ะ บ่ทันได้แกะกล้องมาเซ็ตเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิอันนี้ให้เนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายลงเนาะค่ะ ถ่ายแนวทางลงเนาะค่ะ เพราะว่าให้เบิ่งรอบนั้นมันเบิ่งบ่ค่อยชัดเนาะค่ะ เบิ่งรอบนั้นมันเบิ่งบ่ค่อยชัดเนาะค่ะ ก็เดี๋ยวสิถ่ายแคปให้เนาะค่ะ เดี๋ยวสิแคปไว้ให้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง กะจั่งใดกะสวัสดีค่ะ ความฝันค่ะ ฝันว่าได้อยู่ได้กินอยู่เนาะค่ะ บ้านรวยเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดกะขอฝากไอ้กาแฟเนาะค่ะ กาแฟเนาะค่ะ กาแฟคุมหิวเนาะค่ะ คุมหิว ลดความอ้วนเนาะค่ะ เหมาะสำหรับคนที่บ่มีเวลาออกกำลังกายเนาะค่ะ มีกาแฟแล้วก็มีโกโก้เนาะค่ะ โกโก้จะเป็นสองอย่างเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอฝากแนวทางด้วยเนาะค่ะ ไอ้ BO เนาะค่ะ BO หั้น ไอ้ BO หั้นมันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเอาลงไว้ให้เนาะค่ะ ไอ้ช่วงหน้าๆ คลิปเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็สวัสดีค่ะ